สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Snowman ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำแอสต้านะครับ ก็ Evo Asta นะครับ สำหรับร่างแรกก็ ใช้ Anti Magic ก็ สามารถ craft ได้เลยนะครับ อยู่นี่นะครับก็จะใช้กิมมัวกับ Dark Ascent วิธีหากิมมัวก็คือ เราจะต้อง <coughs> ลง portal นะครับ นี่ลง portal กิมมัว ผมไม่มี tier หนึ่งนะ ก็จะลง เดี๋ยวมันก็จะได้กิมมัวมาส่วน portal หายังไงก็หาจาก story แล้วเราก็จะ ด่าน Demon Scale Village นะครับนี่ครับอยู่ใน Infinity จะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าประตู drop ยากมาก เราก็จะได้กิมมัวมานะครับ เอาไว้มา Evo ตา เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ craft ใช่ไหมโอเค craft ก่อน แล้วก็ทำการ Evo เลยผมยังไม่ได้ทำ stat มันนะพอดีว่า <coughs> ของหมด โอเคก็จะกลายเป็นร่าง ติก ต่อไปก็จะเป็น ร่าง Ultimate นะครับก็จะใช้ Devil Wing ก็จะหาจาก ประตู tier 6นะครับ นี่ประตู tier 6นะ ก็จะ drop 100% เลย โอเคนะครับ <coughs> เนี่ยพอเราเล่นจบเราก็จะได้ Devil Wing นะครับ 100% แล้วก็กิมัวก็จะได้ประตู tier 1โอเค โอเคนะครับพอได้ Devil Wing มาแล้วก็ จะสามารถ Evo ร่างต่อไปได้นะครับแต่ตอนนี้ผมขาด <coughs> ก็ เราก็จะสามารถ Evo ได้นะครับ เป็นร่าง ครึ่งปีศาจ เป็นร่างครึ่งปีศาจนะครับเราก็จะ Evo ร่างต่อไปได้นะครับ ก็จะใช้ Mythic แล้วก็ Magic Ascent ก็ Devil ไอ้ดาบนี้ก็จะหาได้จาก raid shop นะครับ นี่นะครับ ดาบจะอยู่ราคาที่ 1,000 นะครับ 1,000 โทเค็น ส่วน Magic Ascent ลงได้จาก Legend Stage นะครับ Legend Stage อยู่ไหนวะผมลืม ด่านไหนวะ นี่นะครับ ก็ลงจากด่านนี้นะครับ ไปได้ Magic Ascent 30 ถึง 40 นะครับ เราก็จะได้มาแล้วเราก็จะสามารถ Evo Asta ได้นะครับ ใช้200ตอนนี้ผมขาดเลยเนี่ยผมขาด Legend แล้วก็ Epic โห Mythic ผมหมดแน่ๆ นี่นะครับ ก็จะ ได้แล้วนะครับแอสต้า